การเล่นเบสในแอป การาจแบนด์ ใน iPhone ใน iPad ทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับ วันนี้เราจะมาเล่นเบสนะครับ หรือว่ากีตาร์เบสนั่นเองนะครับ ในแอป การาจแบนด์ กันนะครับ เราสามารถเล่นได้ ด้วยระบบอัตโนมัติก็เล่นได้นะครับ ก็คือเล่นคอร์ดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะมีรูปแบบต่างๆนะหรือว่าเราจะเล่นเล่นเองได้นะครับ เล่นตามโน้ตนะครับ ถ้าใครมีทักษะในการเล่นเบสก็สามารถเล่นตรงนี้ได้นะ มันก็จะมีให้เราเลือกเหมือน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีเป็น ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Smart Bass นะครับ Smart Bass ก็คือ สามารถเล่นให้เราได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เราสามารถใส่คอร์ดกดคอร์ด แล้วถ้าเรารู้เพียงแค่เรารู้คอร์ดนะครับ มีพื้นฐานทางดนตรีนิดหน่อยเราก็สามารถเล่นเบสได้แล้วนะครับ หรือเราจะเล่นโน้ตก็ได้ ถ้าเราต้องการจะแกะเพลงเองทำเอง ต้องการแบบแกะโน้ตเบสเองอะไรประมาณนั้นนะฮะ หรือว่าจะมีบันไดเสียง นะครับ ส่วนเสียงเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถไปดาวน์โหลดปลั๊กอินของเสียงเบสเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เอาทีละอันนะครับ อันแรกเดี๋ยวเราไปดู Smart Bass กันก่อนนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ ใน Smart Bass ตัวนี้ก็จะมีเป็นคอร์ดให้เรานะฮะ เรามาเลือก ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่เป็นรูปเครื่องดนตรีเครื่องเบสเนี่ยนะฮะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นเบสชนิดไหนนะครับ ก็มีให้เราเลือกเยอะนะ เป็น Explanet Life Cycle ก็คือเป็นเบสในรูปแบบต่างๆเนี่ย เสียงเบส mute อ่า มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเราเลือก P bass Finger bass นะครับ Pick bass นะครับ เบสแบบใช้ pick เล่นอะไรประมาณนี้ เสียงมันก็จะต่างกันนะ ลองดู นะ หรือเราจะเล่น Sequence Bass อะไรพวกนี้ นะครับ เอาง่ายๆดีกว่าจะได้ Live Liverpool Bass นะ เมื่อเราเล่นโหมดคอร์ดใน Smart เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นในโหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ลองหนึ่งดูว่าหนึ่งเล่นให้เราแบบไหน ตืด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  ตืด ตืดตืดตืด อ่ะก็เล่นแบบ basic ง่ายๆ หรือจะเล่นโหมดสอง advance ขึ้นมาหน่อย เออลืมบอกไปคลิปนี้อาจจะต้องใส่หูฟังกันหน่อยนะ เพราะว่าเสียงเบสมันอาจจะไม่ค่อยชัดถ้าเราดูฟังจากมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้ามีลำโพงหรือว่าหูฟังเนี่ยเราก็จะได้ยินชัดหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองบันทึกเสียงเบสดูนะ ตั้ง tempo หน่อย tempo จังหวะนี้โอเคนะตัวนี้อยู่ในคีย์ A โอเค ลองบันทึกก็กดบันทึกดู เราก็สามารถเล่นพร้อมกับบันทึก อ่าจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยที่เราเล่นไปเครื่องดนตรีออเคสตราไปด้วยนะ เดี๋ยวเราผมจะเบาเสียงมันหน่อยเสียงมันอาจจะดังไปหน่อยหรือทุกคนอาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงเบส โอเคนะเดี๋ยวเราลองอัดดูใหม่นะ อัดเบสดูใหม่แล้วกัน one two three เราก็จะได้ เบสนะครับนี่ ที่เดินแบบอัตโนมัติให้เรานะครับเราสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับ เบส นี่ แบบสามแบบสี่เราก็สามารถเปลี่ยนเลือกดูดูได้ skill ในการเล่นมันก็จะต่างกันไปนะครับคือรูปแบบในการเล่นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป กดคีย์นึงก็หยุดนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในการเล่นแบบ smart หรือว่าเราจะเล่นแบบโน้ตนะครับก็คือเนี่ย ก็เหมือนเราเล่นเบสจริงอ่ะ ก็เป็นคอกีตาร์เบสเลย นะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกบันไดเสียงได้เหมือนกัน ก็สามารถบันทึกเบสลงในเพลงของเราได้นะครับโอเค อี พี นี้ก็จะเป็นการใช้งานเบสในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ ใครติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน การาจแบนด์ นะครับก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปลงมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพบกัน อี พี ต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ